ฮัลโหลปงปง สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ แล้วก็ชาวโซเชียล ทั้งหลาย วันนี้ผมก็ได้รับสินค้าจากการสั่งออนไลน์ มาพร้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาทั้งหมด 3 ชิ้นพร้อมกันเลยนะครับ วันเดียว แต่ว่าก็สั่งไปคนละวัน คนละเว็บไซต์ ในการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ดูว่ามันมีชิ้นอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ หนึ่งอย่างที่ผมได้มา ต่อไปชิ้นที่สอง ชิ้นที่สอง ก็คือตัวนี้ อันนี้ก็ได้มาพร้อมกันเลย แล้วก็ชิ้นที่3ชิ้นนี้ มาส่ง พร้อมกันทั้ง3ชิ้นเลยนะครับ แต่ว่า สั่งกันคนละวันคนละแอป คนละเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละตัวมันคืออะไรนะครับผม โอเค มาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นนี้จะเป็น คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์แบรนด์เนม ยี่ห้อ Acer นะครับ ผมได้ทำการสั่งกับ เว็บไซต์ jd Central ตั้งแต่วันที่ 6 นะครับ แต่ เนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆ การขนส่ง ก็เลยได้มา รับเครื่องวันนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นวันที่ 11 ตุลานะครับ สั่งไปวันที่ ตอนสั่งไปวันที่ 6 ประมาณวันที่ 6 ตุลา ได้รับของวันที่ 11 ตุลา นะครับ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ ที่ประกอบเป็นแบรนด์เนมมาเรียบร้อยแล้ว ของยี่ห้อ Acer นะครับผม นะครับ แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปครับที่มาพร้อมกัน <coughs> ชิ้นที่2นี่ผมสั่ง โปร ของ 10.10 นะครับผม โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็ม สำหรับ ช่วงเวลา พิเศษ อันนี้ผมสั่งจาก Shopee นะครับ เป็นจอ Monitor ขนาด 32 นิ้ว ของยี่ห้อ Samsung รุ่น Odyssey G5 นะครับผม Odyssey G5 ขนาด 32 นิ้ว มีความ curve 1000R นะครับผม อัตรา refresh rate ของจอตัวนี้คือ 144 เฮิรตซ์นะครับ ไซส์ 32 นิ้ว ตัวนี้ผมสั่งจาก Shopee โดยการจัดจำหน่ายของ JB อันนี้จะเป็นจอ 32 นิ้ว จัดจำหน่ายโดย JB ออนไลน์นะครับ ซื้อผ่านทางแอปของ Shopee นะครับ ใช้โค้ดลดช่วงโปรโมชั่น 10.10 นะครับ โอ้กว่าจะซื้อทัน ได้มานะครับผม สั่งวันที่ 11ขออภัยครับ สั่งวันที่ 10 คืนวันที่ 10 วันที่ 11 วันนี้วันที่ 11 ก็มาส่งเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ก็สั่งผ่าน Shopee เหมือนกัน สั่งช่วงบ่ายๆของวันที่ 10 วันที่ 11 ของก็มาส่งเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็การชำระเงินก็ต่างรูปแบบกันด้วย จอนี่ผมชำระด้วยบัตรเครดิต ส่วนไม้นี่ชำระด้วย True Money Wallet นะครับผม และ สุดท้ายก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนี่ ผมชำระโดยการจ่ายเงินปลายทางนะครับผม อันนี้ก็มาจากบริษัท jd Central นะครับ สั่งวันที่ 6 ของมาถึงวันที่ 11 นะครับชำระเงินปลายทาง ส่วน จอ สั่งทาง Shopee คืนวันที่ 10 ก็คือประมาณเอาง่ายๆคือเป็นช่วง หลังเที่ยงคืนของวันที่ 9 ก็คือวันที่ 10 ตอนเช้า ของก็มาส่งวันนี้ก็คือวันที่ 11 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ สั่งตอนบ่าย ช่วงเวลา ประมาณสัก บ่าย 2หรือบ่าย 3ผมไม่แน่ใจนะครับ วันที่ 11 บ่ายมาส่งเลยครับมาส่งพร้อมกันกับ ทั้ง 3 ชิ้นเลยเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ